สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เรามาเริ่มข่าวเช้า chelsea กันด้วยที่ข่าวนี้ มาก้าเผยอาซาไม่มีแผนจะย้ายหนีราชันหรอกนะ โดยมาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานมาว่าอินอาซาตัวรุกของมาดริดไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งทีมชาติเบลเยียมมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาค้าแข้งในถิ่นซานดิเอโกเบนาเบลเจ้าตัวต้องดิ้นรนในการโชว์ผลงานเหมือนที่ตอนอยู่กับทาง chelsea มาโดยตลอดนะรวมถึงยังมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเล่นงานมาโดยตลอดอีกด้วย โดยสั้นนี้ยังไม่ได้ลงสนามช่วยทีมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากมายนักในศึกลาลิก้าสเปนลงสนามไปเพียงแค่สิบเจ็ดเกมโดยออกสตาร์ทตัวจริงเพียงแค่แปดนัดและก็สี่เกมหลังเป็นแค่ตัวสำรองไม่ได้ลงสนามโดยที่ผ่านมามีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องการย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษที่อาร์เซนอลและก็นิวคาสเซิลที่สนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามทางสื่อแดนผู้ดีรายงานมาว่าสตาร์ทีมชาติเบลเยียมไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากทีมและตั้งใจที่จะอยู่ค้าแข่งกับทีมไปจนครบสัญญากันอีกด้วยตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับทางเรอัล มาดริดทางอาซาเองทำได้เพียงแค่หกประตูเท่านั้นกับสิบแอสซิสต์จากการลงสนาม หกสิบห้า เกมทุกรายการในครั้งนี้ คืบหน้าขายสิงห์สองกลุ่มมะกันขับเคี่ยวช่วงโค้งสุดท้าย โดยสโมสร chelsea ดำเนินการกระบวนการคัดสรรผู้เสนอตัวเพื่อจะซื้อกิจการเข้าสู่รอบสองโดยที่ shortlist มาเพียงแค่สองกลุ่มทุนจากที่ยื่นซองเสนอราคากว่า ยี่สิบ รายนั่นคือกลุ่มของช็อตโบลีเจ้าของทีมเบสบอล แอล เอ Dodgers กับกลุ่มเซอร์มาตินโบรตันและก็บรอดโคซึ่งมีเศรษฐีมากันหนุนเช่นเดียวกันในการรายงานทางสกายสปอร์ตนะฮะต่อความคืบหน้าการเปลี่ยนผ่านกิจการณสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งกำลังจะกลายเป็นทีมกีฬาที่มีการซื้อขายแพงที่สุดในโลกทะลุเกิน สามพัน ล้านปอนด์หากมีกระบวนการลุล่วงภายในสัปดาห์ที่สองของเดือนเมษายนซึ่งล่าสุดนั้นมีการตัดตัวเลือกให้เหลือเพียงแค่สองกลุ่มเพื่อจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายไล่เรียงจากทางกลุ่มของโบลีที่ผนึกกำลังกับทางฮันชอกวินส์มหาเศรษฐีชาวสวิสที่มั่งคั่งจากบริษัทเวชภัณฑ์ ส่วนอีกกลุ่มนั้นที่ผ่านเข้ามาให้พิจารณาถึงรอบท้ายๆก็คือเซอร์มาตินโบรตันอดีตประธานสโมสร Liverpool แฟนบอลสิงห์บลูลอร์ดโคผู้ออกหน้ายื่นข้อเสนอซื้อขณะที่ backup ทางการเงินมาจากหุ้นส่วนสโมสรคริสตัลพาเลซอย่างทางเดวิดเบรเซอร์และก็จอร์จแฮร์ริสชาวอเมริกัน สำหรับทางมิสเตอร์แฮร์ริสมีเบื้องหลังพัวพันกับทีมกีฬาอาชีพพอสมควรเพราะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ฟิลาเดลเฟีย เจ็ดสิบหก เซอร์ซึ่งในการลงขันขอซื้อ chelsea ในครั้งนี้ยังลากวิเวก ฟรานาดิฟเจ้าของทีมบาสซาคราเมนโตคริงต่อท่อน้ำเลี้ยงอีกคน นั่นทำให้กลุ่มอื่นที่เคยหวือหวาอย่างกลุ่มนิกแคตตี้มหาเศรษฐีที่มั่งคั่งจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ฐานะแฟนบอลสิงห์บลู วูดดี้จอห์นสันมหาเศรษฐีสัญชาติอเมริกันหรือโมฮัมเหม็ดอันคาริจีเจ้าของซาอุดิมีเดียกรุ๊ปกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบียไม่ผ่านเกณฑ์เข้ามาพิจารณาในรอบต่อไป ซึ่งคะแนนบอกว่าข้อมูลมูลค่าการซื้อขายที่จะถูกสรุปการช่วงเดือนหน้ามูลค่าสุทธิสูงถึง สามพัน ล้านปอนด์อย่างแน่นอนและก็จะกลายเป็นการเทคโอเวอร์กิจการทีมกีฬาที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกเลยนะ สำหรับสถิติเดิมเป็นของแฟรนไชส์บาส เอ็น บี เอ บรุกลินเนตส์ ตอนเปลี่ยนมือมิคาเอล โปรโคซอฟสู่โจเซฟใช่ที่ สองจุดห้า พันล้านปอนด์ในตอนนั้น จอร์จินโญ่เศร้าเลี่ยนเล่นดีแต่ปราชัยซะอย่างนั้น โดยงานนี้อันซูรี่พลาดท่าพ่ายนอร์ทมาซิโดเนียไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟโซนยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ขุนพลอิตาลีนั้นพลาดไปเล่นรอบสุดท้ายกันอีกครั้งโดยหลังจบเกมมิดฟิลด์สังกัดสโมสรเชลซีได้เผยแล้วว่า รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องกลับมาในฐานะผู้แพ้เนื่องจากทีมเล่นได้ดีแต่ไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้มันมีความผิดหวังครั้งใหญ่นะมันเจ็บปวดเลวร้ายเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าพวกเรานั้นเล่นได้ดีเพราะพวกเราเนี่ยครองเกมได้ตลอดและคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดเลยแต่พวกเราไม่สามารถจบสกอร์ได้มันไม่ใช่การกล่าวโทษคนอื่นเขาแต่มันเป็นความจริงในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาพวกเราเนี่ยไม่สามารถจบสกอร์ได้และพวกเรานั้นสร้างความผิดพลาดเล็กน้อยที่ได้สร้างความแตกต่างออกมาเพราะคู่แข่งเจอการทำประตูกับโอกาสเพียงน้อยนิด มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าพวกเราเนี่ยต้องพิจารณาจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นพวกเรานั้นไม่สามารถจบงานให้สำเร็จลงไปได้โดยที่ผมมีส่วนกับเกมนี้และมันเจ็บปวดเป็นอย่างมากในครั้งนี้ สี่แข้งสิงโตคำรามสายเลือดใหม่ที่ทางแกเรตเซาเกตสุดภาคภูมิใจ โดยงานนี้เปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมสำหรับทาง ยี่สิบห้า ขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดลงอุ่นเครื่องกับทางสวิตเซอร์แลนด์และก็ไอวอรี่โคสต์ซึ่งก็ต้องบอกว่าแกเรตเซาเกตทำเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างทั้งการไม่มีชื่อของสองซุปตาจากทางแมนยูอย่างทางเจดอนซันโชและก็มาคัสแรชฟอร์ดรวมถึงไร้เงาของไคส์วอลเกอร์แบ็คขวาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอารอนแลมเดลที่ถอดตัวไปก่อนหน้านี้ ยิ่งไปกว่านั้นในการเข้าถึงแคมป์ทีมชาติครั้งนี้เหมือนนักเตะสายเลือดใหม่ที่ยังไม่เคยติดทัพทรีไลออนมากถึงสามคนพ่วงกับดาวรุ่งไฟแรงที่ลงเล่นให้กับทางสิงโตคำรามไปแล้วหนึ่งเกมโดยในสื่อเมืองผู้ดีต่างยกให้เป็นไฮไลท์สำคัญน่าจับตามองในการอุ่นเครื่องในครั้งนี้โดยกันนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันคอนเนอร์ กาลเกอร์ กองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สอง ปี ที่คริสตัลพาเลซยืมตัวมาจากทาง chelsea และก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเจ้าตัวนั้นเคยถูกส่งลงสนามนามทีมชาติมาแล้ว หนึ่ง เกมศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมที่พวกเขาบุกถล่มซานมาริโนไป ศูนย์ต่อสิบ เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่หนึ่งในความท้าทายสำคัญก็คือเขาต้องแสดงให้ทางเซาเกตเนี่ยเห็นว่ามีดีมากพอที่จะเบียดสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักเพราะตำแหน่งนี้มีทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ดีแคนไบรท์ จูดเบลลิงแฮม และก็เจมส์วอร์ดเพาส์เป็นอุปสรรคชิ้นโตที่ยืนขวางทางอยู่ในเวลานี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นไทบริกมิเชล อีกหนึ่งนักเตะวัยสองปีจากทางคริสตัลพาเลซที่แจ้งเกิดในทีมตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนและก็ยึดตัวหลักในทีมของปาทิกวิเอราเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นจนผลงานไปเข้าตาของแกเรตเซาเกตและตัดสินใจเรียกตัวมาติดทีมท้ายที่สุดนี้ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนั้นมีโอกาสได้ประเดิมสนามค่อนข้างจะสูงเพราะคู่แข่งเดียวในรอบนี้ก็คือลุคชอที่กำลังถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอย่างหนักจึงพอจะมีความเป็นไปได้ที่นายใหญ่ทัพทรีไลออนอาจเลือกที่จะลองใช้งานมิเชลในการอุ่นเครื่องในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นมาร์คเกฮีเป็นอีกคนที่มาจากทางคริสตัลพาเลซสำหรับทางเกฮีประกันหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโดยวิเอราคนนี้ไปคว้าตัวเขามาจากทาง chelsea ด้วยค่าตัวถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแน่นอนว่าผลงานอันยอดเยี่ยมในการคุมเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งทั้งอายุยังน้อยทำให้ทางเซาเกตเรียกตัวมารับใช้ชาติแต่ก็ต้องยอมรับตรงนี้เลยนะว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในแคมป์ สิงโตคำรามเป็นอะไรที่ขับเคี่ยวกันที่สุดแล้วเพราะมีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์จอห์นสโตนเบนไวท์คอนเนอร์โออาร์ดี้และก็ไทรอนมิงเป็นคู่แข่งในครั้งนี้นั่นเอง และคนสุดท้ายคนที่สี่ก็จะเป็นคายส์วอลเกอร์ปีเตอร์ โดยน่าแปลกใจที่ดาวเตะวัยสิบปีรายนี้จากทางเซาท์แฮมป์ตันเป็นตัวเลือกตำแหน่งแบ็คขวาตามธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวในทีมชาติอังกฤษชุดนี้ทั้งที่เจ้าตัวนั้นยังไม่เคยลงสนามรับใช้ชาติเลยแม้แต่เกมเดียวแต่อย่างไรก็ตามผลงานส่วนตัวของเขาก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแม้ว่ากับทางทัพนักบุญหลายครั้งจะถูกจับมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายแต่ก็เล่นได้อย่างเนียนตาไม่ติดขัดน่าสนใจว่าเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้เซาเกตจะใช้งานวอลเกอร์ปีเตอร์อย่างไรแต่เชื่อได้เลยว่าแม้ว่าเกมรับอาจจะไม่แกร่งเท่าคายส์วอลเกอร์แต่ความดุดันในเกมการเติมเกมรุกแข้งรายนี้มีทีเด็ดกว่าอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ยูเว่ชะลอแผนทาบทามรูดิเกอร์เหตุผลเอเจนต์เรียกค่าตอบแทนสูงจนเกินจะรับไหว โดยภายหลังจากที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีรายงานมาว่าจูเวนตุสสโมสรดังแห่งศึกกันโชเซเรียอิตาลีกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังชาวเยอรมันของ chelsea มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดทางตุโต้สปอร์ตนะผมสื่ออิตาลีอีกหนึ่งสำนักรายงานข่าวมาว่าการเจรจาท่าทีจะไม่ราบรื่นเสียแล้วเนื่องจากเอเจนต์ของรูดิเกอร์เนี่ยเรียกร้องมากจนเกินไปโดยระบุว่าแข้งเมืองเบียร์ต้องการค่าเหนื่อยหลังหักภาษีไปละสิบล้านยูโร หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท บวกกับโบนัสตามผลงานอีก สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทเลยนะ โดยข่าวระบุได้ว่าตัวแทนของจูเว่ไม่แฮปปี้กับข้อเรียกร้องดังกล่าว และก็ปฏิเสธที่จะเจรจาต่อรองใดๆ จนกว่าเอเจนต์ของโปรดิเกอร์นั้นจะปรับลดข้อเรียกร้องลงให้สมเหตุสมผลมากกว่านี้ โดยคำนึงถึงสถานะทางการเงินของทีม หลังได้รับผลกระทบจากทางโควิด สิบเก้า เป็นสำคัญในครั้งนี้ และข่าวเชลซีในช่วงเช้าก็มีเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปครับ